นี่ผมว่า ถ้าได้เริ่ม มันจะเห็นสมจริง มันอาจจะมันอาจจะใช้ไม่ได้เลยก็ตามใจแต่ว่าที่พูดนี้มันดูง่ายเพราะว่ามันไม่ได้พูดถึงเทคนิคเลยนี่ อ่ามันเรื่องสีคุณอ่าสมมติใช้สีอะคริลิกสีอะคริลิกเนี่ย คนถ้าไม่ชำนาญหรือว่าคนไม่ถนัด กับการใช้สีอะคริลิกถามว่ามันจะทำได้อย่างที่ต้องการไหมล่ะอันนั้นปัญหามันต้องแก้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าช่างเขียนพวกนี้ถ้ามันมาจากช่างเขียนที่มันถูกสร้างมาโดยสถาบันซึ่งไม่สอนให้คิดอะไรนอกจากทำไปตามตามกันมาเป็นแนวประเพณีเนี่ย ซึ่งเราว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาหลัก เราก็ต้อง แต่ว่าด้วยข้อตกลงด้วยการ ด้วยการอะไรอ่ะด้วยข้อสัญญาอะไรก็ตามใจว่าคุณก็ต้องเรียนรู้นะ ใช่ไหมโอ้แต่จริงกับคุณมาเรียนรู้ในงานเรานี้เราเป็นการได้โอกาสแล้วใช่ไหม คุณไปรับจ้างงานที่ไหนแล้วต้องไปเรียนรู้ด้วยใครก็จะจ้างคุณนะแต่นี่ยอมอ่ะ ถ้าหมายถึงว่าคุณไม่พร้อมทำงานนะถ้าอย่างนั้นใช่ไหมฮะถ้าคิดถึงว่าเราจัดจ้างแล้วคนต้องมาฝึก ความสามารถของช่างในงานของเราเนี่ยอาจารย์ยอมเหรอ จะสร้างบ้านสักหลังไม่มีคนก่ออิฐเป็นเลยเนี่ยเอามากระหัดที่บ้านฉันเนี่ยอาจารย์ทำงานที่ไหนอ่ะไอ้นี่ก็จะเป็นแบบนั้นด้วยนะอาจารย์แต่เราจะให้โอกาสไม่งั้นเราไม่สามารถจะได้คน อืมก็เหมือนกับว่าเนี่ยไอ้วิธีที่คิดอ่ะมันมันมันเป็นบุคลิกส่วนตัวของของบุคลากรถ้าถ้าเพิ่งจะมีแต่ถ้าจะหวังว่าให้สถาบันสร้างเอาไว้ ให้เราได้ใช้งานนั้นมันไม่มี อืม อาจารย์ว่าคนที่จบทับเรียนสถาปัตยกรรมไทยควรต้องเรียนไหมเรื่องจิตรกรรมฝาผนัง เห็นไหมมันอยู่ในงานตกแต่งอ่ะ มันไม่ต้องบอกว่าวิชาลายไทยเพื่อไม่ต้อง วิชานี้ต้องยกทิ้งไป เสียดายอ่ะแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะมาเกิดบ่อยๆอ่ะ จำเป็นก็ต้องมา เสียดายว่าการศึกษาเรา นี่มันเป็นอาจจะเป็นเหตุผลอันหนึ่งนะอาจารย์ที่ทำให้ผมไม่ศรัทธาในอาชีพที่ผมที่ผมดำรงความถนัดอยู่ เพราะว่าเราไม่ศรัทธาในระบบ อืมในระบบอย่างที่สังคมเขามอบให้ เห็นไหมตำแหน่งแห่งหนโน่นนี่นั่นในสมัยก่อนพอจบไปแล้วโอ้เขาทำงานตรงไหนจบนี่ต้องทำงานนี่ อะไรเงี้ยอืม แต่อันอีกอันหนึ่งที่ยังกังวลอยู่นะเรื่องสี เพราะว่าสีเราอยากจะใช้สีอะคริลิก มัน เหตุผลสำคัญอันหนึ่งอ่ะก็มันทน ใช่ไหมฮะอาจารย์ถ้าเกิดสีฝุ่นมันทนเท่าสีอะคริลิกผมก็ใช้สีฝุ่นไง แล้วมันก็เข้าถึงง่ายและช่างพวกนี้ก็ปฏิบัติงานอยู่ด้วยสีนี้ อาจารย์อย่าลืมนะพวก conservative จัดโดยไม่โงหัวขึ้นมาเนี่ย ว่าโลกเขาไปยังไงกันแล้วนะมันจะจมอยู่ตรงมันแล้วเป็นความภาคภูมิใจด้วยนะว่า โหอาจารย์พวก conservative เนี่ยอาจารย์ไม่เคยคุยด้วยเหรอ โอ้โหแบบอืม มันมีทุก ทุกเชื้อชาติในโลกนะ พวกพวกอนุรักษ์นิยมจัดเนี่ยจัดถึงขนาดไม่นับถือตัวเองนะอาจารย์ อันตรายมากเลย ก็คือว่าที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันไม่สามารถเท่ากับที่มันมีอยู่แล้ว เพราะนั้นต้องรักษาสิ่งนั้นไว้โอ้อาจารย์ว่ามันใช่เหรอ มันไม่ใช่เป็นการขับเคลื่อนพฤติกรรมนั้นมาสู่ตัวเราแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรอ่ะใช่ไหมฮะมันก็แค่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเจวิตตั้งไว้เฉยขึ้นหิ้งมึงจะไปยุ่งนะ ใช่ไหม นั่นน่ะคืออย่างนั้นน่ะมันมันไม่ไหว แต่มันต้องจับต้องได้สิมันต้องวิจารณ์ได้ เพราะมันวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นปัญญาแต่ว่าต้องดับทำด้วยความรักนะ อ่าไอ้วิจารณะเนี่ยมันไม่ใช่ไป พูดถึงสิ่งถ้าเกิดวิจารณ์แบบเลวเนี่ยความยความจริงของวิจารณะเนี่ยไม่ไม่มันคนมันก็ดีอยู่แล้ว ความหมายมันใช่ไหมฮะ แต่นี่ว่าไปไปรังเกียจไปไม่เห็นค่าแล้วก็ไปไปพูดถึงว่ามันเลวทรามไม่มีค่ายังไงเราก็ใช้คำว่าวิจารณ์ด้วยมันไม่ถูกไงอย่างนั้นนะ คือเจตนาไม่ได้สร้างสรรค์ถ้าเจตนาสร้างสรรค์คุณประโยชน์นะมันพูดได้หมดแหละ
ที่อาจารย์บอกอาจารย์กังวล เรื่องสีอะคริลิกทำไมอะ
ก็หมายถึงว่าช่าง โดยทั่วไปที่ที่ว่าเขามีอาชีพในการที่จะรับทำ ในความเป็นช่างพวกเนี้ย อ่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะใช้สีเราอาจารย์รู้แล้วว่าเขาใช้สีอะไรกันล่ะเรามองเราก็มองออกแล้วบางคนใช้สี ที โอ เอ ด้วยซ้ำ งานจิตรกรรม <laughs> ใช่ไหมฮะเออ ถ้าสีอืมก็นั่นแหละ ผมเห็นมาไง ก็ชาวบ้านจะไปเอาสีอะไรอ่ะ เขาก็ไปเอาสีทาบ้านมาเขียนก็มี อืม ขึ้นไปเป็นแป้งเลย เป็นแป้งคือมันนวลไปหมดไง อืม ไม่รู้อ่ะ แล้วก็เป็นมัน คือมันเป็นครีม ใช่ไหมสีทาพวกนั้นมันเป็นครีมไง หนาๆเป็นครีมครีมอ่ะ เออแต่สีที่เขาเขียนรูปเนี่ยมันคุณไม่พูดถึง คุณสมบัตินะ คือไม่เป็นครีมนะมันให้สีมาก อ้าวไม่อาจารย์เอาสีทาบ้านอะไรก็แล้วแต่เอาพู่กันมาจุ่มแล้วเขียนเนี่ย มันจะใช่ไหมมันก็เป็น ยกขึ้นมาเนี่ยก็เป็นทองหยอดอยู่แล้วนะ ใช่ไหมมันอย่างนั้นอ่ะเออ แต่นี่ว่า สีอะคริลิกเนี่ยมันทนสีฝุ่นเนี่ย มันสวยนะสีฝุ่นสีมันสวย เออ แล้วกรรมวิธีพวกนี้ ทักษะในการใช้สีเนี่ยพวกนี้ก็จะนิยมเอาง่ายๆเขาจบเพาะช่างกันมาเนี่ยมันก็นิยมกันเขียนสีฝุ่นกันตะพื้นตะบือแหละ ใช่ไหมอืม ไม่ได้บอกว่าไม่ดี มันก็ดีมันก็ดีอย่างที่ว่านี่ไง แต่ว่า ความชื้น อะไรก็ตามใจที่มาจาก ข้างบนข้างล่างอะไรก็แล้วแต่จากการรั่วจากการ จากพื้นดินอะไรก็แล้วแต่ หรือว่า จากหน้าฝนกับหน้าแล้งนะสีฝุ่นนะให้ครับคุณภาพสีไม่เหมือนกันนะ เพราะหน้าฝนมันก็ฉ่ำนี่เพราะผนังมัน ใช่ไหม เออ สีอะคริลิกมันทนกว่าไง เอาง่ายๆก็คือความทนนะแต่มันแต่ว่าการจะควบคุม บรรยากาศของสีเนี่ย สำหรับคนที่ถนัดสีฝุ่นเนี่ยแต่สีฝุ่นเนี่ยมันต้องมาเรียนรู้เนี่ยอาจารย์ว่าเขาจะทำได้ดีเหรอแค่นี้ก็จบแล้วใช่ไหมฮะ ก็อย่างที่พูดมันเหมือนต้องมาฝึกในงานเราด้วยอ่ะมันก็เป็นการให้โอกาสเขาอาจารย์ว่าเพดาน วัดโพธิคุณใช้ได้ไหมล่ะ ใช่ไหมเริ่มมาจากคนเผาถ่านนะ ไม่ใช่ช่างอะไรหรือเอามาฝึกเอาอะแต่เราให้โอกาสเพราะเราไม่มีทางเลือกมันก็ได้งานนะไงอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นด้วย ใช่ไหมแล้วเขามีพื้นฐานนี่เขาเป็นช่างเขียนเพราะนั้นช่างเขียนเนี่ยที่ว่าจะกวาดต้อนช่างที่กวาดต้อนขึ้นผนังไปเขียนเนี่ยนะมันต้องเขียนตาม ตามเป้าหมาย ของเรานะไม่ใช่ว่าอยากจะเขียนอะไรก็ได้แต่ถ้าคุณอยากเขียนอะไรก็ได้นะก็เป็นเรื่องที่ว่าไม่มีผลต่อการมองนะ พวกคุณคุณจะเขียนยุงเข้าไปสักฝูงก็เขียนไปดิ เออใช่ไหมฮะ หรือมังแมงเม่าสมมติจะเขียนเขียนไป <laughs> คุณจะใส่ใส่เลยแต่ว่ามันต้องไม่มีผลต่อการมอง ใช่ไหม อืม ถ้ามีมันต้องต่อการพูดนี้ก็ไม่ถูกต้องมีผลต่อบรรยากาศไม่ใช่ผลแค่การมองอย่างเดียว ใช่ไหมเออ อืม นี่แหละที่ว่าที่ว่า ตรงนี้แหละ อืม อาจารย์ไม่สงสัยเหรองานจิตรกรรมฝาผนังที่เขาเขียนกันตามโบสถ์ตามอะไรนะ อย่างที่เขาเขียนทั่วไปอาจารย์ไม่สงสัยแล้วเขาซื้อสีไปจากไหนถ้าเป็นอะคริลิก อาจารย์มาซื้อมาเป็นหลอดๆบีบเขียนมันจะเขียนยังไงกวาดไหวแล้วถ้าพูดว่าเขียนโดย ผนังขนาดนี้แล้วเขียนเป็นบรรยากาศก่อนเนี่ยอาจารย์ว่าต้องใช้อะไรเขียนแปรงขนาดนี้แปรงใหญ่ๆอ่ะ แล้วถามว่าต้องไปเอาสีอะไรมันมานั่งบีบเหรอมันต้องอาจจะต้องสั่งมาเป็น ใช่ไหมฮะนำเข้ามาเฉพาะ เพราะว่าเชื่อว่าสีที่มันมาบรรจุหลอดนี่มันอาจจะมาบรรจุโดยผู้ผลิตตัวแทนจำหน่ายนะ ในประเทศไทยมันสั่งกับตัววัตถุดิบเข้ามาใช่ไหมฮะอ่ะอย่างเงี้ย อืมไอ้ช่างเขียนที่ว่าแก๊งที่จะต้องกวาดต้อนขึ้นผนังไปเขียนแล้วเขียนทีละผนังนะไม่ใช่กระจายไปทั่วโบสถ์ไม่คือคุณมียี่สิบคนคุณขึ้นผนังเดียวแล้วเขียนเลย นี่มันกลายเป็นมันมันมันกลายเป็นว่า process ที่มันแตกไปลักษณะงานมันไปมันมันกระทั่งวิธีทำงานนะ มันกระทั่งคนเรื่องวิธีทำงานเรื่องอะไร แล้วอาจารย์ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปทั้งผนังแล้วเนี่ยเขียนเนี่ยบรรยากาศก่อน เขาจะเริ่มต้นยังไงอาจารย์สงสัยไหม นะมันเป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องยากนะ เออมันอาจจะล่างหรือยังไงหรือว่าสเก็ตด้วยผู้กันเลย แล้วใครจะใครจะทำอ่ะผมจะไปทำให้ดูใช่ไหม ก็ทำได้นะถ้าดู อืม มันต้องทำอย่างนี้ไง มันต้องตัดเป็นสมมติจะต้องตัดช่วง บนลงล่าง เห็นไหมเขียนจะจะบนลง หรือว่าจะเป็นแบบ ในแต่ละช่วง เสา มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันละไม่รู้ละ ตอนนี้เขาปริ้นเอามาอยู่ข้างบนผนัง ผนังพื้นที่จะเขียนอยู่บนเข้าสเกลมาแล้ว
เท่าไหร่อะคะ
หนึ่งต่อยี่สิบก่อน หนึ่งต่อยี่สิบผมมาผมมาออกแบบการจัดวาง ว่าจะวางอะไรยังไงใช่ไหม อืม เดี๋ยวหนึ่งต่อสิบก็อีกเท่าหนึ่ง อีกเท่าหนึ่งก็จะให้เป็นผ้าใบเป็นผ้าอะไรอะดิบอะไรก็ได้แล้วก็จะลอง เอาสักเอาสเก็ตสีใส่ไปเลยเอาสีใส่ไปเลย ทำเป็นโครงสี
โอ้
ทั้งอันนะ
โหอันนี้ต้องเจ็บ
ผมถึงได้บอกผมเสียดายเวลามันไปเสียเวลากับไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องนั้นไม่อย่างเงี้ยมันต้อง อาจารย์รู้ผมนั่งสีซอนั่งกินกาแฟอาจารย์รู้ผมคิดอะไร ผมทำงานตลอดนะ นี่ผมคิดว่าเราไม่ทำอะไรมันนั่งกินกาแฟนะ
อืม
อาจารย์ว่า เอาเอาสีมาวางแล้วผมจะทำตรงนี้ได้เหรอตอนเนี้ยไม่ยังไม่ใช่ฮะ มันต้อง โอ้ยขนาดแค่ว่า แล้วจริงๆแค่แค่ตรงนี้เนี่ยก็ยังเสียดายว่ากลัวลืมเท่านั้นอ่ะ เออเพราะนั้นถ้าเด็กมาช่วงแรกมันก็จะทำให้การลืมได้เยอะ เออ อย่าลืมนะการคิดวิเคราะห์แนวทางเนี่ยมันมันต้องลงมือด้วยนะ แล้วมันจะเห็นปัญหา ใช่ไหมมันจะเห็นวิธีแก้มันจะเห็นสิ่งที่ได้เพิ่ม แล้วเอาสิ่งที่ได้เพิ่มมาคิดสร้างสรรค์ต่อโอ้ถ้ามันทำได้อย่างนี้ อ่าถ้าเกิดคุณสามารถระบายสีที่มันระบายยากได้ขนาดนี้เพราะนั้นมันทำตรงนั้นตรงนี้ได้โว้ยอะไรเงี้ยเพราะสีกระเหลี่ยงมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยเรียบใช่ไหมเอออย่างเงี้ยอืมเราก็ต้องเอาความไม่เรียบมาเป็นดีไซน์สิถ้าคุณสมบัติเป็นอย่างนี้เราก็ต้องทำยังไงอ่ะ เอออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอืม มัน <laughs> นั่นน่ะพระประธานก็ไปดูแล้ว เขาขยายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยอาจารย์เห็นไหม มันไม่ใช่ว่างานเยอะทำไม่ไหวมันทำได้ แต่ว่ามันจะผมไม่ได้ทำงานอย่างคนอื่นเนี่ยเพราะทำงานแต่พอจะทำอะไรอารมณ์ผมจะอยู่งานนั้น ใช่ไหมเป็นอารมณ์เดียว แล้วผมจะไม่คิดถึงอันอื่นมันต้องตีกันใช่ไหมแล้วพอละจากอันนี้ไปอยู่อันอื่นเราก็จะไปอยู่ตรงนั้นอันนี้เราก็ไม่ ใส่เกะไป ใช่ไหม แต่ที่คือมันไม่ต่อเนื่องไง ใช่ไหมที่เสียดายคือไม่แทนที่เราคิดเรื่องนี้เรื่องเดียวไปตลอด ระยะเวลาที่เรามีมีให้นานอย่างเงี้ยมันจะได้ความต่อเนื่อง แต่ก็แต่หวังให้มันเป็นตะกอนความคิดคิดเอาไว้เดี๋ยวมันคิดต่อได้ พอหลายๆวันขึ้นมันก็เออบางทีมันบางทีเราละสายตาออกจากงานเพื่อไปดูต้นไม้ต้นไร่มันเชื่อมโยงได้นะเออก็ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่หวังอะมันทำอย่างนั้นมาตลอดแหละ อืม